สวัสดีค่ะพี่เซียนแดนใต้
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อเห็นโทรมาก็เลย โทรกลับค่ะพี่ยังไงคะตัวเลขเรามีการเปลี่ยนแปลงเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อ เดี๋ยวผมสรุปโค้งสุดท้ายให้เลยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวหนูขอเขียนแป๊บนึงนะคะ
ครับ
โค้งสุดท้ายเลยเนาะวันนี้วันที่สิบ
เดี๋ยวถ้าวันเดี๋ยวถ้าเกิดวันโน้นเดี๋ยวเขาซื้อกันไม่ทัน
สิบสาม
อ๋อกลัวซื้อไม่ทันเนาะพี่
ที่สิบสาม
ครับ
วันนี้วันที่สิบสามพอดีเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็มากับเซียนน้อยหรือว่าคนนำโชคสองสองคนค่ะพี่
อ๋อครับผม
<laughs> เดี๋ยวหนูขอเขียนแป๊บนึงนะคะ
ครับ
เพิ่งขึ้นมาจากสวนเหรอคะเนี่ย
ครับขึ้นมาหาเครื่องดื่มทานหน่อยครับ
<laughs>
ร้อนๆครับ
แล้งยังแล้งอยู่เหรอคะหรือว่าฝนยังตกอีกอยู่
ยังแรงอยู่ครับ
โอ้ทางนี้ตก
ทางนี้ตกเมื่อวานก็พายุเข้าลมแรงมากเลย
ทั้งลมทั้งฝนเลย
ค่ะ
อ่า
ว่ามันดังค่าสิเปิง
ครับ
เดี๋ยวนะคะ ปึ๊บ พี่ทานข้าวหรือว่าว่างอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อได้ครับได้ได้ได้อยู่ผมดื่มกาแฟอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อดื่มกาแฟ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวนะ
ตัวเลขตัวเลข
โค้งสุดท้ายกลัวซื้อไม่ทัน
ถ้าตัววิ่งไม่ผิดนะฮะเข้าแน่นอนว่าเนี่ยผมรับประกันเลยครับว่าเข้าแน่นอน
ใช่ไหมคะ เอาเอาไฟล้างตาไปเลยนะพี่เนาะ
ครับ
<laughs> ค่ะ พี่พูดมาเลยก็ได้ค่ะวิ่ง
วิ่งบนนะฮะเดี๋ยวผมให้ไปคู่เลยก็แล้วกันวิ่งบนหกทับเก้านะฮะ
อืมหกกับเก้า
วิ่งบนหกกับเก้า
ครับผมพันไปที่เลขหกนะฮะ
วันที่หก หกศูนย์หรือเปล่า
มัน มันใจหกเนาะ
เดี๋ยวผมให้ตัวรองมันด้วย
หรือว่าจะมาคู่กันหกกับเก้าเนี่ย
เดี๋ยวผมจับคู่ให้นะฮะ
ค่ะ
เอาทั้งตัวเด่นหลักและก็ตัวเด่นรองเลยนะ
ค่ะ
ครับผมเอาเด่นหกก่อนนะมีศูนย์หก
วันนี้มีจับคู่ให้ด้วยเหรอคะ
ครับ
สามตัวก่อนหรือว่าสองตัวครับพี่
เดี๋ยวเอาสองตัวท้ายบนก่อนครับ
ค่ะ
มีศูนย์หก
นี
โอ้สวย่เลย
ศูนย์หก
สวยเลยสวยเลย
ศูนย์หกสองหก
สองหก
สี่หก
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 เก้าหก
นี่แหละเก้าหกนี่แหละ
ครับ
เก้าหกนี่ยังเหมือนเดิมเนาะ
มีไม่แค่นี้ ครับ แล้วก็หลักหลักเก้านะฮะตัวเด่นเด่นรองนะครับ
ค่ะ
มีเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ครับ
เป่าอีกแล้วคะ
แล้วก็เก้าศูนย์นะ
นี่แหละเก้าศูนย์ตัวงามนะคนนั้นเนาะ เก้าศูนย์ได้ไหม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าด้วย
ครับ เดี๋ยวแถมมีอีกตัวนะสามเก้าครับ
แถมอีกหนึ่งตัว
สามเก้านี่ซื้องวดที่สี่แล้วเดี๋ยวจะมางวดนี้
ครับมันจะหนักอยู่นะ ครับ
ตัวรองนี่เยอะกว่าตัวเด่นเนาะพี่เนาะ
ครับผม ถ้าตัดดับออกมันเหลือไม่กี่ชุดนะแต่ว่าผมให้ชุดเต็มมาเลยนะ
สมมติว่าตัด
สมมติตัดพี่พี่จะตัดตัวไหนคะเผื่อ
สมมติตัด
ผมตัดที่สามเก้าครับออกไปหนึ่งตัว
ตัดที่สามเก้าเนาะ
แล้ว ครับแล้วก็ตัดเก้าเก้าออกไปฮะแล้วก็ตัดเก้าแปดออกด้วย
เก้าแปด
ครับ
ก็จะเหลือสี่หางเท่าเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับ ที่เหลือเอาหมดนะฮะ
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่ให้เก้าห้าล่างใช่ไหมคะพี่
ใช่ผมให้เก้าห้าล่างครับ
ค่ะ
เดี๋ยวในชุดสามตัวบนหน้าผมจับไว้ที่แปดเก้าหกครับชุดหนึ่ง
สามตัวนะคะพี่
ครับ
ลูกก็ตื่นมาออกออกมาพอดีตัวตัวไหนคะพี่
แปดเก้าหกครับ
แปดเก้าหก
แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะฮะหนึ่งเก้าหกครับ
หนึ่งเก้าหก
ครับ ให้เด่นเด่นนะสองชุดเลยนะ
อ๋อให้ซื้อเท่ากันทั้งสองหางนี้นะพี่เนาะ
ครับ เดี๋ยวผมวงกลมตัวเน้นสองตัวก่อนนะ
ค่ะ
ตัวเน้นสองตัวเด่นไปที่เก้าหกนะ
เด่นที่เก้าหก
ครับผมแล้วก็ตัวรองนะ
ค่ะลอง
เอาตัวไหนดี
ลองตัวไหนครับพี่
ตัวรองเอาไปที่หนึ่งเก้าครับ
ตัวรองหนึ่งเก้า
ครับผม
อันนี้คือในส่วนของบนนะคะ
ครับบนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเราไม่พลาดแน่นอน
ครับแต่ไม่น่าพลาดนะครับ
ค่ะ
ถ้าตัววิ่งไม่พลาดสองตัวเข้าแน่นอนครับ
ค่ะ เหมือนงวดศูนย์สามนะพี่เนาะสามศูนย์ตรงๆน่ะ
แล้วก็ชุดล่างนะครับชุดล่าง
ค่ะ ค่ะล่าง
ชุดล่างเก้าดังจัดครับผมขอเปลี่ยนตัววิ่งนะทั้งสองตัวเลย
ค่ะ
ครับเด่นสองรองที่แปดครับ
เป็นสองรองแปด
ครับผม
ค่ะ
เก้าผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละพวกนี้
อืมเก้าเก้าน่าจะมาบนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
หรือว่าจะมาหนึ่งเก้าหกก็ไม่รู้
เป็นไปได้สูงนะฮะสองชุดที่วางไว้
เนาะ ชอบอยู่นะหนึ่งเก้าหกหนูชอบมากชอบกว่าแปดเก้าหก
เด่นสองรองที่แปดนะครับวงกลมไปที่เลขสองนะ
ค่ะ
ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็จับคู่สองตัวล่างนะครับ
ค่ะ
เอาเอาเอาชุดเต็มนะหรือว่า
เอาเอาชุดเต็มก็ได้พี่เผื่อเผื่อ เอฟซี
เอาชุดเต็มเดี๋ยวผมวงกลมให้ดีกว่าเนาะ
ค่ะใช่ใช่เนาะพี่เนาะ
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ
สองห้าสองหกสองเจ็ด
สองห้า สองหกแล้วก็สองเจ็ดค่ะ
สองแปดสองเก้าสองศูนย์
สองแปด สองเก้าแล้วก็สองศูนย์
ครับ แล้วก็ตัวเด่นรองนะครับตัวเด่นรองมีศูนย์แปดหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งแปด
ค่ะ มีมีอะไรนะคะศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปด
ครับศูนย์แปดหนึ่งแปด
สองหางนะคะพี่
สามแปดสี่แปดครับ
สามแปดแล้วก็สี่แปด
วงกลมไปที่สองศูนย์นะฮะ
สองศูนย์
แล้วก็ศูนย์แปดครับผม
แล้วก็ศูนย์แปด
ครับ
สวยสวย
อ่าเดี๋ยวผมทวนตัวเลขให้ดูอีกครั้งนะ
ค่ะ
ตัวหลักสองนะหลักสองมีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์
ค่ะ
แล้วก็หลักแปดนะฮะ ศูนย์แปดหนึ่งแปด
ค่ะ
สามแปดสี่แปด
ค่ะ
ถูกป่ะ โอเค
ที่เด่นที่ศูนย์แปดกับสองศูนย์นะคะ
ครับผม
อ๋อ ของของพี่นี่
ถ้าตัววิ่งไม่หลุดนะฮะเข้าแน่นอน
ละ
ผมบอกเลยนะ
อะไรนะคะพี่
ถ้าตัววิ่งไม่หลุดเข้าแน่นอนครับ
เข้าแน่นอนงวดนี้เนาะ
ใช่ครับ
งวดนั้นงวดนั้นตอนนั้นที่พี่ให้หนูเนาะ ที่พี่ให้วิ่ง ล่างตอนนั้นเป็นเก้ากับอะไรนะพี่ เป็นเก้าตัวเดียวเนาะที่
เก้าตัวเดียวฮะเก้าตัวเดียว
อ๋อที่พี่เด่นแต่ว่าเลขดับเราเรายังเหมือนเดิมใช่ไหมคะดับสามบนทุกหลักใช่ไหมคะ
ดับสามบนทุกหลักครับข้างล่างเด่นเอ่อดับที่หลักแปดนะครับแต่ว่าผมกันไว้หลักแปดอะเพราะว่ามันติดอยู่ที่เลขวิ่งด้วยไง
ดับแปดทุกหลักไหมคะ
ครับดับแปดทุกหลักครับแล้วก็ดับหกทุกหลักนะฮะ
อ๋อแต่ว่าส่วนส่วนจับคู่ล่างพี่ก็มีที่แปดนะคะ
ครับ
อืม
กลัวนะเดี๋ยวมันมันไปชนตัวเด่นไง
อ๋อ
ครับผมเอาไว้ด้วยแต่ว่าให้เน้นที่หลักสองมากกว่า
ค่ะ ให้เน้นที่หลักสองเนาะ
ครับผม
งวดนี้นี่แหละสองเก้ากับสองศูนย์
แล้วก็ผมดับผมดับสามหลักสิบนะฮะข้างล่าง
ดับสามหลักสิบด้วยนะคะ
ข้างบนดับสองหลักสิบครับ
บนดับสองหลักสิบ ดับสองหลักสิบ ดับสองหลักสิบอ๋อถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องซื้อสองศูนย์เนาะพี่เนาะ
ครับ
ส่วนล่างดับอะไรนะคะพี่ดับดับสาม
ดับสาม
หลักสิบ
หลักสิบนะฮะหลักสิบเฉพาะหลักสิบนะครับ
ค่ะหลักสิบ อืม โอ้สามแปดนี่
หลักบนดับสอง
สามแปดนี่ก็มาแรงนะพี่งวดนี้เขาบอก
แต่ผมว่าน่าน่าจะไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้ามันมานะก็น่าจะเป็นตัวกลับ ตัวนี้
เป็นแปดสามใช่ไหมคะ
ใช่ครับน่าจะเป็นแปดสาม
อ๋อ ดังมากเลยงวดนี้แปดสาม
ดังดังมากครับแปดสามหนึ่งแปดดังเยอะมาก
ค่ะ ดัง
ครับ
เก้าหกนี่ก็ดังอยู่นะ
เก้าหกเก้าหกดังด้วยเหรอ
ค่ะ แต่ว่าสิบเก้านี่ก็ดังนะพี่ที่พี่เน้น หรือเขาจะดูคลิปจากพี่ก็ไม่รู้ทำไมเจ้ามืออั้นเกือบทุกตัวเลย
อืมใช่ใช่
เนาะ ซื้อเลขก็ซื้อยากยากเดี๋ยวนี้
ซื้อยากครับซื้อยาก
หาเราแต่ ค่ะ
ช่วงนี้ซื้อยากมากครับ
หนูว่าอั้นเกือบทุกตัวเลย ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงพี่ก็โทรบอกอีกใช่ไหมคะ
น่าจะไม่มีแล้วครับ
อ๋อน่าน่าจะไม่มีละ
อันนี้คือเต็มแล้วครับชุดเต็มแล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ซื้อกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าให้วันน้องซื้อไม่ทันแน่
ตอนนี้เลข อ๋อค่ะ โอเค งั้นก็เวลาก็ได้สิบกว่านาทีแล้วงั้นงั้นพี่ให้พร เอฟ ซี ก็ได้ค่ะพี่
ก็ฝากซื้อสลากรัฐบาลนะครับคนละใบ ก็พอแล้ว
ค่ะ
หรือว่าสองใบครับครับขอให้มีความสุขในชุดตัวเลขที่ผมวางไว้ให้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ขอให้รวยยกช่องไปด้วยกันอีกนะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะงั้นก็จะรบกวนพี่เซียนแดนใต้แค่นี้เนาะพี่จะได้ไปทำงานด้วยเนาะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณพี่เซียนแดนใต้มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ